กรุณาตอบหน่อยครับ
คือรัฐบาลตรงปกไหมเหรอฮะเขาก็เขาก็พยายามหาเสียงให้ตรงตามที่เขาหาเสียงไว้ไงท่านพี่บรรณวิทย์ครับ
ใช่ครับ ครับครับ
อย่างเช่น ลดค่าไฟฟ้าเนี่ยคือตอนหาเสียงก็บอกว่ากระชากค่าครองชีพลดค่าไฟเขาก็ลดนะ แต่เขาไม่ได้บอกประชาชนว่าลดสี่สิบแปดงวดไอ้สี่สิบแปดเดือนไงเขาอาจจะลดสามเดือนสี่เดือนแล้วค่อยเพิ่มทีหลัง
ครับ ใช่
ลดค่าน้ำมันอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอกว่าจะลดยาวไงลดอาจจะสามสี่เดือน
อ่า เอาอย่างนี้ก็ล่อนดิอาจารย์
ลดค่าไฟฟ้า
อย่างนี้ก็ล่อนดิ
ก็สามสี่เดือน
อย่างนี้ก็ล่อนดิ
อ่ะเพราะว่าพี่บรรณวิทย์เพราะอย่าลืมดิครับว่าการที่จะลดค่าไฟฟ้าลดค่าน้ำมันลดภาษีน้ำมันพวกนี้รายได้รัฐบาลมันหายไป
เออ ครับ
เอ่ออย่างเช่นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยสองสายอย่างเงี้ย เอ่อค่าใช้จ่ายก็วันละเจ็ดล้านถูกป่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ไม่รู้วันละเจ็ดล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เอาเป็นว่ารายได้รัฐมันลดอ่ะมันจะทำได้ไม่นาน
ครับอ่า อืม อืม
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้หาเงินเข้าประเทศถูกป่ะเพราะ
ถูกต้องครับ
เพราะเท่าที่นั้นท่านนายกไปต่างประเทศผมยังไม่เห็นว่ามีรายได้ตัวไหนที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ
เห็นตรงกัน
ก็ ไปไปประชุมที่ไหนผมจำไม่ได้ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดไป
ที่ไป
ญี่ปุ่นครับ
เอ่อไม่ล่าสุดไปญี่ปุ่นก่อนหน้านั้นฮะที่ไปเจอสีจิ้นผิงนะครับ
ก่อนหน้านั้นไปซานฟรานซิสโกครับ
เอ่อไปสีจิ้นผิงเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ย
เอาสีจิ้นผิงไปครั้งที่สองครับ
เอ่อแล้วก็ไปคุยอะไรก็ไม่รู้แล้วไปบอกว่า ยกเลิกซื้อเรือดำน้ำ
ครับ
อ่าพอยกเลิกเสร็จปุ๊บจีนเขาก็นั่นไงไม่ให้วีซ่าคนไทยเข้าจีนไม่ได้ไม่ให้ฟรีหลังจากนั้นเขาก็ยกเลิกเที่ยวบินนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทย
ใช่ ครับ
อันนี้คือนี่คือการประสบความสำเร็จในการ ในการยกเลิกซื้อเรือดำน้ำแล้วก็ตัดนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยทำให้รายได้ประเทศไทยหายไปกว่า ถ้าถ้าหายระยะยาวผมว่าหลายแสนล้านน่ะ